มันตื่นผ่านท้อง ระดับลอยป้ายโลกทุกคน นี่ทุกคนมันกินนี่นะ พี่เด้นี่ นี่ น้องมาอะไร บ่หูว่าอะไรยังนะ อาจจะเป็นหมูนี่แหละนี่ นี่มันนอนไป ไปได้ ไล่ ไล่ให้ได้มือนี่ โอ้ กลาย ตัวแทนของมะคำหลานี่
อย่าตัวอะไรได้หรอ
โอ้ยย่ามนี่หันยกให้หมอโลดแล้วว่าเรื่องพายหมูพายหยังหมอไล่ชุดยอดนี่ ถ้า มา ค้างบักหันว่าอยากมันได้หมอนี่ จักสิได้ตัวใดแล้วมาสืบแทนมะคำหลา
แม่กินอย่างนี้แล้วว่ามันกินใบคา
ทุกคน มันกินใบคานะ
มันตื่นได้
คือ ดงนี่นี่ มันทางในนี่มันสิหกนะ ที่ว่าเห็นนี่เป็นอุ่มเป็นอุ่มนี่ต้นหมากจองทุกคน มันเป็นดงหมากจอง อากาศนี่เย็น แถวนี่ ใช้มันตื่นได้ใช่ เดือน สงกรานต์หมาก มัน ยัง ช่วงนี้ก็ เริ่มเข้าสู่ฤดูกาล หมากใหม่นะ นี่หอยมัน แหลมๆ มันตื่นผ่านท้อง ระดับลอยป้ายโลกมันมันแลนไปตามทางได้แม่ง อุ้ยนะบ่าวนี่ พี่
เขาโค้งมาหอย
อืม นี่ทุกคนมันกินนี่นะ พี่เด้นี่ นี่มันหูดกินตัวอืม แตกบัดเลย นี่ หอยมันแลนนี่เด็ก มันตื่นผ่านท้องนะ อู้เห็ดบดนี่ก็งามเลย ไว้ความสูงนะประมาณ สามเมตร สองคนกอดบ่หุ่มไหมแถวนี้ เอาหลอดไปทางสีแหละ หอยมัน แห้งเดือดทุกคน นี่ตัวนี้นี่เขาขึ้นนี่นี่
มันกินอยู่ร่มเนาะ
นี่เด้นี่ มันมานี้นี่นี่ โพด พี่น้องมาพี่น้องนะบ้าวน้อง เอา คอย พี่ ควบมันกิน เอา มันสิบ่ผูกไห้บ่ เคยกินเคยอยากนำกัน เอา บ่พอบ่ยังแล้วพี่ คุณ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 เลย โอ้ เฮ้ย ห้อยใหญ่ห้อยน้อยมีเบิด เอารอตามเล่นลงบ่ นอนนะบ่าวเนาะ เออ มันมากินแถวนี่แหละนี่ หน่อมาอะไร บ่ฮู้ว่าอะไรยังนะ อาจจะเป็นหมูนี่แหละนี่ นี่มันนอนไป จักแลนไปทางไหนสับ บ่ได้ยินเสียงเลย ไปใช้เบิด มาพี่มาพี่เฮ้ย มากะจักไหลไปทางไหนสับ บ่เห็นมักลายจักไปใส่นะ เห็นบ่มักลาย บ่เห็นมักลายครับอีหุ่น ไปไป จักแล่นไปทางไหนซ้ำ มันเห่าอยู่ใกล้นะ โอ้ พี่ มุงหมูทุกคน มุงเก่ามัน อูดอูดอูด
มาหันหมงพักเอง
อืม ยามพ้นหันมันเห็ด มุงนอน หกแถวนี่โอ้ พี่เขาโอ้ โอ้มุงหมูทุกคน โอ้
เขาไปเบิ่งเบิ่งพันมั้ง
เหลืองเลยเนาะพูด มีทางออกสองทางเด้อ โอ้ยใหญ่
ผมตัวนี้เรียกว่าสมควรเนาะ
อืม โอ้ย ขึ้นเหยียบเบิ้ง คากะลีมันเห็ดนี่เป็นคือลังเต่าเลย
มันเป็น
ผลนี่บ่ชอดนี่ยิ่งกับบังใช้ยังบ่ทะลุ
มันเป็นกลุ่มคือสุ่มงงอยู่
เมื่อย พาดออกมาเขาคั่วกะบ่พอทุกคนจักวัดไปนอนใส่ ห้อยหมูหันชวนอยู่หันบ่เห็น เออจักว่ามันดำดินบ่จัก เห็นแล้ว ยังบ่ทันหอดเทียงหน้าเฮาหอดเทียงเฮาเลยทุกคน บัดนี้สิหารอยยิงนกนะพอได้กิน พอได้กินพอได้ใช้ห่อเขา กระโดกแต้มที่สี่ทุกคนในนกกระโดกสองนะนกกระลี่สอง เอารวมๆแล้วได้นกสี่โตทุกคน นกกระโดกสองแล้วก็นก อีเหลืองสองนกกระลี่หัวจุกหั้นนะ ก็พอได้ลาบอยู่แต่บ่ฮู้ ว่าทีมงานเฮานี่ เฮ็ดกินแล้วหรือยังบัดนี้นายพรานก็สิได้กลับทุกคน โอ้ ส่วนมากหัน มันล้มแหละยิ่งบ่ค่อยถือไม้มันแกว่งไปเลยนะ ไป พอได้แล้วแรงอยู่สี่โตลาบนี่ก็โห หลายเติบเลยเพราะว่านกกระโดกมันก็โตใหญ่นะ อืม ได้ยินเสียงทีมงานเฮาคึมคำคึมคำจักเฮ็ดหยัง บ่
ไปแล้วก็บ่แรงบ่
อืมเอา ว่าสิได้กินลาบนกกินหนึ่งป้านี่แหละอยากเข้าเพล อืม
ไห้เนาะพวกตีนลงไปไห้
อืม มามา กินข้าวนำกัน
โอ้ย เย็นเหลือเกิน
นกกระโดกนั่ง กินใบนี่ โอ้ อืม ถึงมาพริก
แอนฮักคือโถ
แต่ว่าเอาตัวราคาสามแสนปลายได้จ้ะหน่อยไปจะลืมกันราคาแสนปลายเอาก็ได้
มันขาดไปได้บ่
ขาดได้แต่ว่า แล้วมึง
อ่ะกินข้าวกินน้ำแล้วเฮาก็สิ ไปหาร้านแรกหน่อยก็สิไปชงทีมงานยิง นกนะ แต่บ่ฮู้ว่ามันสิเข้าอีกหรือบ่ ไป ทีมงานเฮาแต่ละคนนี่ก็แยกย้ายกันไปแล้ว ส่วนพานเฮียงกับ กับพานใหญ่กับพยายามกับดัก พานท่องเพิ่นกับพยายามกับดักเพิ่น ส่วนหัวหน้าทีมเพิ่นกับพูด สิลงทางจ่ายเซ่ ไปไป โอ้ ลม กระโพดว่าลมทุกคน เข้ามาอย่างไร โอ้โหว่าเข้ามาอย่างเบิด โอ้มีปูมีปลา ไป ปูหมักเตะเนาะ ใหญ่อยู่บ่ตัวนัดติด
ประมาณสี่กิโล
โอ้
อ่าตัวบ่แซ่มันขึ้นมา กินบักแต่ทุกคน นี่กระดักเข้ากับอยู่ลุ่มอยู่
เอาไปเบิ่งก่อน โอ้ยมันคืนนี่ได้นี่ นี่
วางได้ยังนี่
เอา
จักอัดเฮ้ยตัวใส่อยู่นี่เฮ้ย
ปู้มันคือจุดแปดเลย เป็นไง ฮะ โบราณทุกคน โอ้ ลังแรกมัน ขามันขาดประมาณแปดสี่ประมาณสี่สิบโลนะ น่าจะได้ พี่ ทางมัน เอามื้อนี้เฮา มายามกับดักน้ำ เอามื้อนี้เฮามายามกับดักน้ำพานเฮียงนะ และกับพานใหญ่เฮาตามหลังเพิ่นมาทุกคน เพราะว่า กรณีถ้าว่า เฮาสาเหตุที่เฮามายามน้ำเพิ่นนะ กรณีว่า ทีมงานเฮาบ่ได้ขึ้นหรือว่า นายพรานขึ้นมาก่อนนายพรานก็สิได้มารอยามเพื่อว่าเวลามันติดแล้วก็ มันสิบ่เสียของคือรอบก่อนๆนะ ที่หมูถือแหวพานทองแล้วมันเน่า คือรอบบางหันหัน นายพรานก็มายามยามแต่โตที่หูจัก ก็คือโตที่ห่างกับพรานเฮีย แต่วันนี้ โตที่นายพรานบ่หูจักนายพรานก็บ่ได้ยามแต่บังเอิญมันไปถือ และเนื้อเฮามันเน่าทุกคน ก็เลยเสียดายนะ มื้อนี้นายพรานก็มีโอกาสได้มายามน้ำเพิ่น น่าเสียดายทุกคน หลังที่สามนี่ก็ทำงานแต่ว่า ลั่นพลาดนะ อาจจะเป็นหวักทอก โอ้ พูด นี่
เที่ยวก้อนนี่ก็มันปบข่อยลงมามันก็เหยียบกระพาด
หันหมูหน่อย
เออหมูน้อย
โอ้
บางหันก็ถึงมิ้น ลัง กะลุด
น่าเสียดายเนาะ กับดักตัวนี้นี่เคยเคยทำงานเคยได้แล้วบ่
บ่ ตัวนี้ยังบ่ทันได้มีผลงานไหนกับดักตัวนี้
ย่านว่ามีผลงานนะเยอะเลย อ๋อ เอา ถือว่าหลังนี่กับฟาดตามเคยทุกคน ลั่นแต่บ่โดน แล้วก็นายพรานเพิ่นคือ พรานเฮี้ยงเพิ่นก็กู้ เพิ่นสิไปหาบ่อนทำเลดีๆใส่บัด เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งมันก็ หมูมันบ่ค่อยขึ้นหลังอาเล่าเลยนะส่วนหลายมันสิ ไปหาหลอกกินหมกบดอยู่ตาม ดินเพียง เพิ่นก็เลยสิกู้ อ้าวมานี่ โอ้ นี่ พูน แดด อ้าย ทีมงานน้องทุกคน
ก่อนมองเอ้ย
ไปได้
ผมเฮ็ดแล้ว แล้วก็แป้นแล้วเกิดเลย
รูดอีก
แห้งมาก แป้นเติร์ดเลย
อ่าแล้ว
เดี๋ยวมันทางขาดทางแน่ทางอะไรกันเนาะ
ปาทุ
ขาดสุด เบิ่งนี่
โอ้เบิดเบิดใหญ่มัน
เบิดใหญ่มันคือประมาณเก้าโลไอ้ที่นี่เห็นบ่แม่นบ่แม่นเวอร์ ไอ้พี่เราคิดว่าเวอร์บ่คิดแป้นบ่ถึงเลยมอง
ปุ้ย
เบิ่งตีนี่
โอ้ย
ทาง
เบิ่งมันมันกัดห่างใหม่มันอยากออก
เอาเงือดแห้งอะไร
กัดห่างใหม่มันอยากออก
เงือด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 ้
โอ ย ใช่
นี่ โอ้
นี่
จักเท่าไรวัด
เหลือแต่แขวเหลือแต่เล็บ โคตร เป็นเตอร์เลย
คือบ่เห็นคนมันเนาะเฮ้ยเนาะ
อ๋อโธ่
มันบ่ได้ถือคนมา
โม่มันก็ต้องสลัดคนออกเลยปะ
นี่เนาะบอนห่าง นี่ พอพุ่นทางมัน โอ้
อ่ะโอ้ยทุกคนเลย นี่ หลักฐาน นี่คนมันทุกคน พลาดอีกคือเก่าสำหรับมื้อนี้ นี่
มีบ่สองคือจะจ่อยวะ
สิกู้ออกไปหาใส่หมองใหม่บาดนี้ทุกคน
มาแกงเน่า นี่แหละเนาะ
ฮ่า เมื่อยทุกคน ดมเบิ่งหอมบ่
เขาว่าก้อนหมูอีกเขาว่าตัวนี้ฮะ
ดู เนาะ
เออ ไปขวดเคลียร์จังไดจังว่ามาอ่านว่าโอ้ยห่างฟันนี่เป็นหนายก
นายพรานมาน้ำหลังพังเสียงพานเฮียงเพิ่นห้องนายพรานดีใจคิดว่ามันถือมักลอยโล แล่นมาได้แล่นมาแต่พูดพูด แล่นมา บัดมาเบิ่งเลยโอ้ย ถือมินทุกคน ที่เพิ่นห้องกันคือว่ามันโหลด ได้แต่เล็บมันโพด เวิ้งนี่สำคัญกับหมูสิออกดุ
คือเว้ย
แขวมันนี่ก็โพดเนาะ
กี่คนมัน
พูด
มันสลักถิ่นสลักถิ่นเลยนะคนมัน
คอยว่ามันสละมันถอดแนวนี้นี่
แมนเบิด
กรณีว่าคนมามันเฮ็ดแบบขึ้นในหนังบ่จักมันถอนใส่ โอ้ เบิ่ง มันกัด หากไม้หากตอกมุนมิ่นปินแหลกเบิด โพด อืม ดีแต่ว่ามันบ่เอาต้นตัวนี้ลง
เส้นทาง
เอา หลังสุดท้ายบ่ทำงานทุกคน แต่นายพรานเพิ่นก็สิกู้ วู้ เอา ตอนนี้ ก็เริ่มค่ำแล้วทุกคน ก็สิได้พากันลงพู้นแหละ ลงทับเฮา ก็ถือว่าบ่มานมานก็ ถือมันก็หลูดนะ ยังรอรุ่นของพานทอง ว่าสิเป็นประวัติศาสตร์ซ้ำรอยหรือบ่ พู้นแหละเพราะว่าเพิ่นไปยามกับพานตอม
ไปยาม
อุ้ย หญ้าแถวหลังนี่ก็เริ่ม ออกขี้ท้องเลย มันตายเพราะว่า มันแดดแห้งนะ
เอาเบิด
ส่วนพานเฮียงกับพานใหญ่นี่เพิ่นสิลงทางนี่ทุกคนเพราะว่ายังแห้วดีดเท่านะแห้วขั้นดีดและนายพานสิลงทางเก่าทางที่ที่ขึ้นมาพุด เพราะว่า กับดักปลาไว้หันนะสองหลัง นายพานก็เลยสิลงทางนั้นไป เอา หลังจากเฮายามกับดักแล้ว เฮาแยกกับพานเฮียงพานใหญ่ เฮาก็หาลัดแรงนะ กะจนค่ำก็บ่พอหยัง เลาะตามจ่ายผู้ก็บ่พอทุกคน บัดนี้เฮาก็สิได้กลับทับพู้นแหละหากินข้าวกินน้ำหนาวโพดว่าหนาวอีหลี ฮู้ มายามนี่นี่ บ่ได้ยินหูออกหูเข้าลม บ่ได้ยินฮอดเสียงเหนือนะ นี่แหละ ไป ทีมงานเฮา จักมาฮอดทับเบิดแล้วจักยัง ลงมาแต่หลังผู้ก็พอดีท่านพาเขาพอดี โอ้มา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 นี่ กินข้าวแรกน้ำกัน โอ้ แกงหนุก ที่นายพรานไปยิงได้ชีโต แกงใจลุงไม่สมเบิดเท่านั้นแหละความแสบ
หากได้พันเหี่ยงมาเหตุ
หน่อไม้บ่แม่นลูกไม้
เรื่องนั้นมีแต่บ้านข้อยเอิ้นหน่อไม้
บ้านข้อยก็เอิ้นลูกไม้
มาดูหัวมันให้มันท่องเลย
หน่อไม้ก็บ่ถูก ลูกไม้ก็บ่ถูก
เอิ้นจั่งใด
หน่ออ่อนหน่ออ่อนมัน
กินข้าวกินน้ำแล้วนายพรานเองก็สิขอจบวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ทุกคน พ้อกันในวิดีโอหน้านะ ขอบใจ เอฟ ซี ทุกๆคนที่ ติดตามและรับชมคลิปของนายพรานแต่ต้นจนจบคลิป ที่สำคัญก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของนายพรานอีกต่อไป ขอบใจทุกคน บาย